สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่นักเตะลิเวอร์พูลสามคนนะครับตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วที่ย้าย ทีมแบบยืมตัวในช่วงซัมเมอร์ นักเตะดาวรุ่งลิเวอร์พูลสามคนนะครับเดินตามรอยเท้ารุ่นพี่ ย้ายทีมแบบยืมตัวเพื่อโอกาสลงเล่นและพัฒนาฝีเท้า วันนี้เรามาอัปเดตและเกาะติดสถานการณ์ของพวกเขากันหน่อย การต่อสัญญาใหม่ของจอร์เรคอนซ่ากองหลังในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกับลิเวอร์พูลสร้างความยินดีปรีดาให้กับแฟนบอลและตัวนักเตะเองแต่ขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องพิสูจน์เห็นว่าเส้นทางการย้ายทีมแบบยืมตัวอาจไม่ใช่สิ้นสุดอนาคตในการเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เสมอไปแต่กลับเป็นโอกาสสำคัญต่างหากที่ช่วยพัฒนานักเตะดาวรุ่งให้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมได้ในอนาคต ในอดีตนะครับการถูกปล่อยยืมตัวมักถูกมองว่าเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงอนาคตที่ไม่สดใสกับสโมสรแต่อย่างไรก็ตามคอนซ่าได้ลบภาพจำนั้นทิ้งไปแล้วเขาใช้เวลาในช่วงยืมตัวกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์พิสูจน์ตัวเองจนก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ เส้นทางของคอนซ่าได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะดาวรุ่งคนอื่นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามนักเตะที่ตัดสินใจย้ายทีมแบบยืมตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ได้แก่ หนึ่ง สเตฟานบาเซติกกองกลางดาวรุ่งชาวสเปน แม้จะโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจกับลิเวอร์พูลในช่วงต้นฤดูกาลแต่การได้รับการบาดเจ็บหนักทำให้เขาต้องพักยาวการย้ายไปร่วมทีมเรดบูลซัลซ์บวร์กแบบยืมตัวนั้นจะช่วยให้บาสติกได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอเรียกความฟิตและพัฒนาฝีเท้าก่อนจะกลับมาแย่งตำแหน่งตัวจริงในถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งโดยอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมเชื่อมั่นว่าการย้ายทีมครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อบาสติกในระยะยาว คนที่สองเบนโดกปีกดาวรุ่งชาวสกอตแลนด์ที่ย้ายไปร่วมทีมมิดเดิลสโบรเบนโดกกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงยิงประตูและแอสซิสต์ได้อย่างต่อเนื่องจนได้รับโอกาสติดทีมชาติสกอตแลนด์ชุดใหญ่เป็นครั้งแรก สาม เคทกอร์ดอนปีกความเร็วสูงที่ย้ายไปร่วมทีมนอริชซิตี้กอร์ดอนกำลังปรับตัวเข้ากับสโมสรใหม่และคาดการณ์ว่าจะได้โอกาสลงเล่นที่มากขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มที่ ตัวอย่างความสำเร็จของนักเตะที่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวไม่ได้มีเพียงแค่คอนซ่าเท่านั้นนะครับ ก็ยังมีนักเตะอย่างคอนเนอร์บลัสลีย์กัปตันทีมชาติไอร์แลนด์เหนือที่กลับมาเล่นอย่างแข็งแกร่งขึ้นหลังจากถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับโบตันวันเดอร์และฮาวิเลียตที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ก่อนก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลในชุดปัจจุบัน เส้นทางของเอเลียตแบลลี่และคอนซ่าคือแบบอย่างที่เบนดกกอร์ดอนและบาเซติกสามารถนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะได้กลับมาเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในอนาคตนะฮะ แจ็คกรีลิชได้เสียพนันห้าร้อยปอนด์หลังจากอาโนซัดฟรีคิกสวยๆพาอังกฤษถล่มฟินแลนด์ สามหนึ่ง นะครับ แจ็คกรีลิชครับปีกตัวเก่งทีมชาติอังกฤษต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินห้าร้อยปอนด์ให้กับเทนอเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาเพื่อนร่วมทีมหลังจากที่เจ้าตัวท้าพนันเอาไว้หากเทนส์ยิงฟรีคิกเข้าประตูได้เขาจะมอบเงินจำนวนดังกล่าว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเกมที่สิงโตคำรามอังกฤษนะครับบุกไปเอาชนะฟินแลนด์ สามหนึ่ง ในศึกฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยอาโนซึ่งถูกโยกไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายโชว์ความสามารถด้วยการปั่นฟรีคิกระยะเกือบสามสิบหลาส่งบอลพุ่งเสียบตะข่ายอย่างสวยงามช่วยให้อังกฤษหนีห่างไปเป็น สองศูนย์ หลังจากยิงประตูได้อาโนก็วิ่งไปฉลองท่ากางเขนเลียนแบบคิเลียนเอ็มบัปเป้สตาร์ดังทีมชาติฝรั่งเศสสร้างความฮือฮากับเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะกรีลิชที่ดูตื่นเต้นกับประตูนี้เป็นพิเศษ ก่อนหน้านี้ผมพูดเล่นๆกับเทนส์ว่าถ้าเขายิงเข้า ผมจะให้เขาห้าร้อยปอนด์แล้วเขาก็กดเต็มข้อเข้าไปเลยกรีลิชยอมรับในการให้สัมภาษณ์กับ ไอ ที วี นอกจากฟรีคิกอันสุดสวยของอาโนแล้วอังกฤษยังได้ประตูจากแจ็คกรีลิชในนาทีที่สิบแปดและดิแคนไรท์ในนาทีที่แปดสิบสี่ส่วนฟินแลนด์ได้ประตูตีไข่แตกจากอาตูโฮสแกนโนในช่วงท้ายเกม ชัยชนะนัดนี้นะครับทำให้อังกฤษยังคงมีลุ้นคว้าแชมป์กลุ่ม บี ของยูฟ่าเนชั่นลีกโดยปัจจุบันรั้งอันดับที่สองของตารางคะแนนมีเก้าแต้มตามหลังกรีซจ่าฝูงอยู่หนึ่งแต้ม สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปอังกฤษจะบุกไปเยือนกรีซในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้ซึ่งจะเป็นเกมสำคัญในการแย่งชิงตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่มนะฮะ ส่วนประเด็นที่น่าสนใจอื่นๆนะฮะอาโนดันถูกโยกไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายเพื่อเปิดทางให้คายวอลเกอร์ลงเล่นในตำแหน่งแบ็กขวาส่วนแจ็คกรีลิชทำท่าสอดบอลเข้าไปใต้เสื้อเพื่อเป็นเกียรติแก่ลูกสาวที่เพิ่งลืมตาดูโลก กรีลิชกล่าวชื่นชมแกเร็ธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษคนก่อน ที่มักถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรม ประตูนี้เป็นประตูที่สี่ของอาโนแล้วนะครับจากสามสิบสามเกมที่ลงเล่นกับทีมชาติอังกฤษ ประตูนี้เป็นประตูที่สี่ของกรีลิชด้วยในนามทีมชาติอังกฤษนะฮะนี่คือประเด็นนอกเหนือจากนั้น ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลวิลล่าเชลซีและเรอัลมาดริดตกเป็นข่าวว่ากำลังลุ้นแย่งตัว คาสเตโล ลูเคบากองหลังที่อยู่ในทีมที่เจอร์เก้นคล็อปดูแลนะฮะ สโมสรลิเวอร์พูลครับทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวล่าสุดว่ากำลังมองหาการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมหลังจากที่ตอนนี้มีข่าวลือแพร่สะพัดออกมาอย่างมากมายว่าทีมงานแมวมองจากลิเวอร์พูลและหลายๆทีม นั้นกำลังถูกแบ่งหน้าที่ให้เดินทางไปเฝ้าดูฟอร์มการเล่นของผู้เล่นที่ทางลิเวอร์พูลได้เล็งเอาไว้ เพื่อเป็นตัวช่วยในการพิจารณาคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาว โดยตามรายงานข่าวล่าสุดระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการใส่ชื่อผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้ามาอยู่ใน list รายชื่อผู้เล่นที่พวกเขาต้องการเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ คลาสโตโร ลูเคบากองหลังตัวเก่งจากอาบาลิซิกซึ่งคาดการณ์ว่าหากเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าเหนียวนี้คงจะไม่ทัน ลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมนะฮะที่จะไล่ล่าตัวผู้เล่นรายนี้อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลแทน โดยตามรายงานยังระบุอีกว่านอกเหนือจากลิเวอร์พูลที่ตกเป็นข่าวอยากจะได้ตัวผู้เล่นกองหลังรายใหม่รายนี้เข้าสู่ทีมแล้วก็ยังมีสโมสรชื่อดังทีมอื่นอย่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าสิงโตน้ำเงินคำเชลซีและราชันชุดขาวเรอัลมาดริดต่างก็กำลังแสดงความสนใจในตัวของผู้เล่นรายนี้อยู่ด้วยเช่นเดียวกันโดยคาดกันว่าหากมีการย้ายทีมของคาสเตโลลูเคบาเกิดขึ้นจริงแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลจะต้องใช้เงินในจำนวนที่ไม่ต่ำกว่าหกสิบล้านยูโรเลยทีเดียวสำหรับดีลนี้โดยผู้เล่นกองหลังรายนี้นะที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวมาจากอาบาลิซิกนั่นก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้ที่ณตอนนี้ลิเวอร์พูลนั้นคว้าตัวเข้าสู่ทีมในราคาเพียงแค่สามสิบล้านยูโรเท่านั้นอีกทั้งการที่แมนซิตี้ยอมทุ่มงบกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรเพื่อคว้าตัวจัสโก กอร์ดิโอเข้าสู่ทีมและกำลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นอยู่ณเวลานี้ฉะนั้นทำให้เชื่อมั่นได้เลยว่าผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังที่มาจากอาบาลิซิกจะต้องเป็นของดีอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนะครับอาร์เซนอลถือได้ว่าเป็นทีมที่แสดงความสนใจที่จริงจังในตัวของคลาสเตโลลูเคบาเป็นอย่างมากนั่นก็เพราะว่าณตอนนี้ทางด้านของอุไนเอมลี่ได้ทำการสั่งให้ทีมงานเจรจาของพวกเขานั้นได้เดินทางไปที่เยอรมนีเพื่อไปเจรจาอย่างเต็มที่และเพื่อคว้าตัวกองหลังเท้าซ้ายรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดเพื่อนำมาจับคู่กับเปาตอเรสที่แอสตันวิลล่าที่เพิ่งคว้าตัวเข้าสู่ทีมเมื่อไม่นานมานี้แต่สำหรับลิเวอร์พูลแล้วนั้นถือได้ว่าคาสเตโล ลูเคบาก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับ การที่จะเข้ามาแทนที่ของเวอร์จิล ฟานไดค์ในอนาคตที่อาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมและอาจอำลาทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้แม้ว่าณตอนนี้จะมีข่าวลือออกมาหนาหูว่าฟานไดค์กำลังจะได้รับสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลแต่อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็มองว่าการเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอยู่ดีนะฮะ เราปิดท้ายกันที่อาร์เนอร์สล็อตได้ยกย่องซาร่าติดทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลพร้อมลุยล่าแชมป์ยุโรป อาร์เนอร์สล็อตนะครับกุนซือคนเก่งของลิเวอร์พูล แม้จะเพิ่งมีประสบการณ์การคุมทีมระดับอาชีพเพียงแค่แปดปีแต่ก็ได้ร่วมงานนักเตะระดับโลกมากมายไม่ว่าจะเป็นเวอร์จิล ฟานไดค์เทนอเล็กซานเดอร์โนโมซาร่า การเข้ามารับตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่แอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาถือเป็นความท้าทายอย่างมากเพราะเจอร์เก้นคล็อปสร้างผลงานอันยอดเยี่ยมเอาไว้กับลิเวอร์พูลแต่สล็อตก็พิสูจน์ตัวเองได้อย่างรวดเร็วด้วยการนำทีมเก็บชัยชนะเก้าเกมจากสิบนัดแรก เขาสามารถดึงศักยภาพของนักเตะออกมาได้อย่างเต็มที่และยกระดับผู้เล่นหลายคนขึ้นไปอีก ล่าสุดนะครับสล็อตได้ออกมาเปิดเผยว่าโมซาลาห์ปีกตัวเก่งของทีมคือหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยร่วมงานมาด้วย ในการให้สัมภาษณ์กับช่อง YouTube Amazon Prime สล็อตได้เลือกซาลาห์ติดทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลของเขาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเขารู้สึกประทับใจผลงานของซาลาห์รายนี้ตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูล ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สำหรับผมมันชัดเจนว่าโม ซาลาห์ต้องติดทีมเขาเล่นในระดับสูงมานานถึง เก้าถึงแปด ปีแล้วและในประวัติศาสตร์ของสโมสรเขาก็ทำประตูได้มากมายก็เป็นนักเตะที่พิเศษจริงๆสำหรับสโมสรแห่งนี้สล็อตกล่าวนับตั้งแต่ย้ายมาแข่งในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ซาลาห์ก็ทำลายสถิติการทำประตูมากมายจึงไม่น่าแปลกใจที่สล็อตเลือกกองหน้า ทีมชาติอียิปต์ติดทีมยอดเยี่ยมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตลอดกาล ฤดูกาลนี้ซาลาห์ก็ตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่สองของตัวเองกับลิเวอร์พูลให้ได้หลังจากที่เคยอกหักในรอบชิงชนะเลิศมาแล้วถึงสองครั้งโดยดาวเตะในวัย สามสิบสอง ปีต้องการเพิ่มถ้วยรางวัลที่ใหญ่ขึ้นให้กับตัวเองในปีนี้และอาจจะเป็นปีสุดท้ายของซาลาห์ในสีเสื้อหงส์แดงลิเวอร์พูลก็เป็นไปได้ ซาลาห์เองก็หวังที่จะคว้าแชมป์ยุโรปในปีแรกของการเป็นกุนซือของลิเวอร์พูลหลังเคยพลาดหวังกับเฟเยนูร์ดในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ซาลาห์เองที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้พาสล็อตและลิเวอร์พูลไปสู่จุดหมายสูงสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ได้ แน่นอนว่าซาลาห์ต้องการปิดฉากอาชีพการค้าแข่งกับลิเวอร์พูลด้วยความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่สองจะเป็นการจบแบบสมบูรณ์แบบสำหรับซาลาห์ขณะที่สล็อตก็พร้อมที่จะแสดงให้โลกได้เห็นว่าเขาสามารถคุมทีมที่ดีที่สุดในยุโรปได้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ สิบสี่ ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ